สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครบทุกท่านครับ วันนี้พาท่านมาพบกับ หนังสือคุณภาพอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือ ลูกทุ่ง กลองยาวนะครับ งวดที่ผ่านมา1 มีนา 67หวยออกไปที่603แล้วก็79มีท่านใดถูกหรือเปล่านะ งวดนี้นะ วางเลขวงกลมหรือเลขตารางไว้ที่5 4 7 8 9นะครับ5 4 7 8 9นี่คือเลขตารางเขา งวดที่ผ่านมานะครับ03นะเลขออกไปที่603แล้วก็79นะ03แล้วก็79งวดนี้นะ789 45คุ้นไหมครับ หลายๆสำนักวางเลขไว้ประมาณนี้นะบนล่างงวดนี้ ถ้าจะเพิ่มเติมมาก็มีเลข3อีกตัวหนึ่ง นะ789 345อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ คุณภาพนะครับกองยาวหนังสือรุ่นเก่า ลูกทุ่งกองยาว ตัวเลขอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆดูนะแต่ก็พอเห็นเป็น ผมนำมาลง 4-5 งวดแหละ ก็พอมองเห็นถึงได้ติดตาม นะครับ เลขมหาโชคนะเลขมหาโชควางตารางไว้ที่1 3 4 9 6นะ หลัก10อยู่ที่4 6 9หลักหน่วยอยู่ที่158นี่บนนะ ล่าง ถ้าเอาเลขเด่นทั้งหมดอยู่ที่2 3 5 6 7นะครับ10 2 3 7หน่วยอยู่ที่4 5 7สังเกตเลข7นะครับเขาจะวางไว้หน่วย10เลยนะ ถือว่าเขาชอบมากๆนะในลูกทุ่งกองยาว ล่างนะครับล่าง ข้อมูลวิเคราะห์เลขบนและล่างเขาวางไว้ที่479นะครับ บนก็จะเป็น41 45 48 61 65 68 91 95และก็98นะ แต่ถ้ามาล่างก็จะมาเป็น2 4 2 5 2 7 3 4 3 5 3 7แล้วก็7 4 7 5แล้วก็7 7นะครับ เขาวางเลขไว้เป็นระบบดีเลยนะเนี่ยนะครับ เลขมงคล578ระดับ มหาการมือมหาการ457นะครับ ลาบจากสื่อไทย58แล้วก็7นะครับ อาจารย์ปิยรม5และ7ล่าง0กับ8นะครับปลาทองแก้มป่อง บน5 8 9ล่าง1 4และก็7นะครับ นะ ระหว่าง7กับ9ล่างนะครับชิงกัน มีเจ้านี้เน้นไปที่7อย่างเดียวเลยนะครับนี่ ลูกทุ่ง กลองยาวดูครับ วิเคราะห์เลย น่าจะเป็นที่เลข7นะงวดนี้ ล่าง ดูประสบการณ์ของเขานะครับ ล่าง9เข้า79นะครับ ถึงบอกว่าน่าคิดนะครับ ดูวิจารณ์นะดูวิเคราะห์248ไม่เข้านะ แต่ดูดึงเด่นตารางเลขตารางบนเข้านะครับนี่03ล่าง ดึงเข้า79นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ดึง9เข้า79นะครับ บนยังไม่เท่าไหร่แต่9เข้านะ งวดนี้7นะ ไม่เชื่อก็ฟังหน่อยนะครับ7น่าจะมีอยู่บ้างนะ ผมว่านะเนี่ย7นะ มันดีไม่ดีมันออก79อีกนะงวดนี้นะเพราะมันเลขมันคู่ขี้สูสีดูดีกันเหลือเกิน นะครับ ต่อมาอาจารย์บุญมีนะ วางเลข หัวใจไปที่4578นะครับ เลขสุริยะมหาโชค478ดึงตัวเดียว7ตัวมันตัวเล็กนะเราก็พยายามอ่านนายแม่นมาก578นะครับ ฝันทำนายดึง7นะครับนี่ เลขชิงแชมป์นะชิงแชมป์บน2ล่าง7กล่องดำ4 5 7นะอัน แทบจะมี7ทุกอาจารย์แล้วก็8นะครับนี่อาจารย์ อ่านไม่ออก นะครับ รวยและนะ7กับ8นะครับรู้สึกจะเด่นมากเลย7กับ8นะครับ3หมอกนะ5และ7ดึงตัวเดียว7นะนี่คือเลขที่อยากจะเอามาเทียบนะครับ อาจารย์มุนมี0 3นะ ดึงตัวเดียว9เข้า7 9นะครับเนี่ย ตัวน้อยนิดก็จริงแต่ว่ามีคุณภาพอยู่นะ บนเข้า0 3ล่างเข้า7 9นะ ตัวน้อยๆเนี่ยนะ นี่ มันจะเป็น8 4และ7อะไรอ่ะเลขล่างน่าจะติด7นะเนี่ยนะไหนแล้ว7นะ นี่ ครับ นายแน่มากเข้า03นะครับ อาจารย์ชิงแชมป์เลขชิงแชมป์3กับ9ชิงแชมป์งวดนี้2กับ7นะ นี่เทียบกันให้เห็นจะ ทำนายฝัน9เข้า7 9ทำนายฝัน7จะเข้า7อะไรนะครับ มี70 74แล้วก็78นะครับ รวยและงวดที่ผ่านมาผิดนะ งวดนี้7แล้วก็8นะครับรวยและ ต่อไปลูกทุ่งกรองยาวเลข ฮิตฮอต เด็ดนะครับงวดนี้ดึง5กับ7เด่นตัวเดียว7นะครับบนล่าง8นะครับ สิทธิ์ลองคิดงวดนี้4690ดึงคู่47นะครับดึงชุดเดียว47คน อ่านคนเหนือดวงก็แล้วกันนะ เขาน่าจะอ่านว่าดันนะดันเหนือดวงเอาเรียกคนเหนือดวงดีกว่า4กับ6คือดันให้มันเหนือดวงล่าง9กับ0ตรงนี้นะ ตรงสวัสดี 7 9นะครับนี่ ดึง9ลอง4เข้า9 7 9นะครับ สิทธิ์ลองคิด7 9นะครับดันเหนือดวง7แล้วก็9นะครับ นี่5กับ7นะ น่าจะมีให้เห็นนะโดยเฉพาะเนี่ย7 7 7อาจจะเป็น7 9 7 8หรือ7 9หรือเปล่า ถ้ามาทางนี้จะเป็น4 7 6 7 9 7แล้วก็0 7นะครับ ลูกทุ่งกลองยาว ลูกทุ่งกลองยาวงวดนี้ของอาจารย์ ไม่มีชื่อนะครับ อยู่ที่146ดึงตัวเดียว4นะครับนี่ ฝั่งนี้5 7แล้วก็8น่าสนใจมากๆดึงตัวเดียว7นะครับ เป็นบนนะครับเป็นบน7มา7 3 7 4 7 0นะครับ7 0ถ้า4มานะ48ผมอยากให้ FC ดู ตัวนี้นะครับเลขบนนะเลขบน อยากให้มอง ผมยังไม่ได้ไปตลาดถ้าเห็นจะหยิบไว้อยู่ นะครับคู่นี้นะครับ FC ดูไว้ สวย สวยนะครับสวยเลย อยากให้ดูอยากให้รู้ ถ้าหลุดจากตัวนี้ก็จะเป็น3และ5นะครับนี่8 4 8 5และ8 3เขาไม่ได้ดึงไว้ นะครับ เขามาดึง7 3ตัวนี้น่าจะสวยนะครับอ๋อนี่มาดึงตรงนี้นะ เขาดึงทางนี้นะครับ เชื่อ ลูกทุ่งกองยาวไม่ตกเทรนนะครับ ถือว่าอาจารย์หวยใช้ได้เลยนะครับเจ้าของ หนังสือหรือบรรณาธิการตรวจเลขอย่างดีก่อนเอาลง ไม่ตกครบนะครับนี่ ฝั่งนี้ข้อมูลล่าง7นะ ฝั่งเมื่อกี้บนนะฝั่งนี้ล่าง7 7 4 7 8นะครับอีกอันหนึ่งอีกอาจารย์หนึ่งให้2กับ8ชี้ขาดไปที่7งั้นก็จับวิน7 8ไปเลยไม่ดีเลย <laughs> ล่างนะล่างนะ7 4 7 8นี่ไงที่เขาจับวินเอาไว้ถ้า8มา8 1 8 3 8 4 8 5 8 9ถึงจะครบนะ ถึงจะครบเราลองดูอีก นะครับ นะนี่คือ ข้อมูลบน นะครับนี่ข้อมูลฝั่งนี้บนนะ603ไม่ติดแต่มาติด9อยู่ตรงนี้นี่9 603ไม่เข้านะครับ มาเข้าเลข ยาวเลขวิ่ง นะ นี่มาเข้าตัวนี้นี่ วันนี้ผมอยากให้มองบนนะมองบนไปที่8นะ83 84 83 84 85อีกตัวนะครับ FC ครับ แต่เขาให้58นะ3ตัวเน้นไปที่984นะ ถ้าหาได้นะ ถ้าหาไม่ได้ก็เอาเลขคี่ใส่นะ3579นะครับ ฝั่งนี้เลขล่าง งวดที่ผ่านมา เข้าอยู่ตรงนี้นะเลขล่าง79นะครับตรงจับคู่เข้า ครับ ถ้า7มา74 75 78ถ้า8มา81 83แล้วก็89นะครับ อาจารย์เศรษฐีนะ แตกเศรษฐีแจ็คพอต5กับ8มาอีกแล้วนะ ดึง8อยู่ที่80 84 8 7 3ตัว984นะครับ เลขสวยสุดนะครับงวดนี้ตัวนี้นะ อยู่ที่157อยู่ที่478ล่างนะครับเอกลิขิต ไวตาทิพย์81 82แล้วก็86นะครับ ไวตาทิพย์เลขวิ่งอยู่ที่4 5 7 8นะครับ ดึง4กับ7อยู่ที่ตรงนี้ เข้าไหมล่ะ4กับ7เข้า79นี่ นะ79แต่03ไม่มานะไม่มานะครับ เลขล่างเข้า วันนี้ถ้าเลขล่างเข้ามันก็จะอยู่นี่แหละ7กับ8 8 3 8 4หรือเปล่านะครับดูดีๆมีโชคนะ แหล่งรวมเซียนนะครับลวกเลขงวดนี้ บนไปที่ 4790 นะครับเด่นสุด 4 กับ 7 นะครับ ล่าง 049 ดึง 9 นะครับนี่ ตัวนี้ค่อนข้างจะขัดกับหลายเจ้าที่ผ่านมานะแต่ก็ยังอยู่ที่ 7 กับ 9 789 นะยังอยู่ที่ 789 นะครับ บน 7 นี่ บาสเกตบอลนะอาจารย์บาสเกตบอล 7 กับ 8 นะยังวินอยู่ประมาณนี้ วิ่งขึ้นตีขึ้นตีลงอยู่ระหว่าง 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ งวดผ่านมา 9 7 นี่ 9 7 แล้วก็ 4 ไม่มานะครับ งวดที่แล้วทำให้ผม หลงเหมือนกันนะ04อ่ะ <laughs> เพราะมันให้เยอะเหมือนกับ7งวดนี้ ให้มาเยอะจริงๆ7นี่ก็จะหลงเหมือนกันนะงวดนี้นะ มีแต่7 7 7เนี่ย มันมาที่03งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้จะเป็น4กับ7นะเพราะเขา7เหลือเกิน ถ้าไม่47ก็48นะครับงวดนี้ ดูดีๆนะครับ41 47 48ตัว1 49เขาไม่ได้ให้มา ถ้าเดินนะมันก็น่าจะให้ครบอะ นี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ47 48แล้วก็49น่าจะมีให้เห็นนะครับ อันนี้ดีนะ อาจารย์นี้ดีเขาแยกบนล่างให้นะ อินทรีแดงงวดนี้อยู่ที่บนอยู่ที่4071ดึง4กับ7นะครับล่าง0287นะดึง0กับ2นะครับ ดูตามนี้ก็แล้วกัน ส่วนกล้องฟ้า บน7ล่าง8 82 84 86 80 70 72 76 176นะ เข้านะงวดที่ผ่านมาเข้านะ อาจารย์3003แล้วก็79นะครับ ตัวโยกนี่ก็เข้านะอาจารย์ก้องฟ้าเนี่ย9 79อันนี้ก็น่าจะติดนะ บนหรือล่างเท่านั้นเองแต่2ตัวนี้น่าจะมีให้เห็นบนหรือล่าง นะ ต่อไปเมืองสมบัตินะครับ เลขจักรวาลพารวยบนและล่าง วันนี้บนอยู่ที่1 4 3ล่าง1 2 3นะครับ ดึงตัวเดียว4ดึงตัวเดียว7นะครับ เลขอินเตอร์เทนเมนต์นะว่าไปนู่น นะครับข้อมูลหลักหน่วยอยู่ที่ เอาตัวเด่นเลขวิ่งอยู่ที่4 7 8 9นะ อยากให้ดูอย่างนี้แหละตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆอย่าไปดูมันจะงงไปใหญ่นะครับ <coughs> ตัวหลักอยู่ที่1 4แล้วก็3นะ ตัวรองเขาอยู่ที่5กับ7มันเป็นเลข5ตัวมาตัว อันนี้1 2 3 4กับ5ดึง4กับ7นะครับ อันนี้บน4 7 8 9นะ เลขเลิกวันรวยนะบน1 4 7อีกแล้วนะล่าง7กับ8นะครับ อันนี้ดาวเด่น4 5 7ดึง4กับ7ตัวนี้นะดู2ตัวนี้ เข้า03บนนะครับนี่เลขวิ่งเลขวิ่ง7 9ดึงเข้านะไม่ใช่ธรรมดานะ ถือว่าดึงเข้า วันนี้ดึง4กับ7นะ ถ้า4มาก็จะอยู่ที่บนถ้า7มาก็จะอยู่ที่ล่างนะ แต่นี่เลขรางวัลที่1อยู่ที่4เหมือนกัน4 7 8 9นะครับ อันนี้อาจารย์สำราญ7กับ6นะครับ อันนี้5กับ2อาจารย์สันติวัน อันนี้ออมสินเลขจักรวาลตัวเดียว4เลข เศรษฐีพันล้าน4 5แล้วก็7ให้ดูตัวนี้นะครับ เพราะเลขมันเยอะอย่าดูทั้งหมดดูทั้งหมดเลยตายพอดี นะ จักรวาล79นะครับเศรษฐีพันล้าน03จักรวาล4เขาไม่ได้บอกบนล่างนะครับตัวนี้ เขาให้รวมๆมา แต่ไอ้นี่ก็เหมือนกัน4 5 7ชนที่4นะครับ ชนกันที่4งวดนี้น่าจะเล่มนี้นะ เล่มนี้เล่ม ลูกทุ่งกลองยาวน่าจะเน้นไปที่4กับ7นะจับไว้หน่อยก็ดีนะครับ4 7 แต้มลีลาบน7ล่าง2นะครับมาเกม478สู้ๆ175นะครับ ป๋าหู4กับ8ดึง4นะครับ ล่าง5กับ8ดึง8เด่นดังดีดีเด่นดังอันเดียวกันนั่นก็คือ7กับ8นะ งวดที่ผ่านมา ดีเด่นดัง79นะครับล่าง9อันนี้ไม่เข้านะ ก็ถือว่าเข้าดีเด่นดังกับชุดนี้นะครับ ไปดูดีเด่นดัง7นะงวดนี้นะ7กับ8น่าจะมีให้เห็นนะ FC นะไม่รู้บนหรือล่าง เชื่อ7น่าจะอยู่ล่างนะผมว่านะ8บนนะผมชอบ8 9บน7 8 9บนแล้วก็7 8 9ล่างนะ ฟันธงบนไปที่7แล้วก็9มองเลขบนเอ้ย8นะ7กับ8นี่มันอะไรนะเนี่ยมันจะเข้า7 8เหรอมันจะจับได้เหรอ7มาอยู่ที่70 72 74 76 81 83 84แล้วก็86นะครับนี่ มองไว้ก็ดีนะ72 74 76นะครับ81 81นะครับ81 83 84แล้วก็86ชุดนี้นะน่าจะจับตามอง นะครับ อันนี้อาจารย์ใหญ่579นะครับนี่ เลขล่าง4 7และก็9นี่คือเลขชุดหนึ่งที่น่าจะตรงใจ นั่นก็คือ7กับ9นะครับ หนังสือเขาตัวเล็กมากนะ เปิดแทบ อาจารย์ใหญ่ ฟันธงงวดที่ผ่านมาตัวนี้7นะแต่ตัวนี้เป็น3เข้า03นะครับ6ไม่มานะอาจารย์ใหญ่ก็ไม่เข้านะอาจารย์ใหญ่ตัวองค์นี้ แต่ตัวนี้เป็น158ก็ไม่เห็นนะ แต่งวดนี้น่าจะเห็นนะเพราะเป็นเลขชุดเดียวกันเลย3ตัวนี้ นะหน้านี้ โยงได้เลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นอันเดียวกัน นะครับ หน้าต่อไปเป็นธกส.กับออมสินนะ มาดู เลขขยันออกนะ ของงวดนี้เป็น1 3 5 8 5กับ8มองไปที่5กับ8นะครับ ลูกยายจัน ลูกยายจันอยู่ที่4 6 9ดึง6กับ9ล่างน่าจะอยู่ที่0 5 7ดึง5กับ7นะครับนี่ ตัวเดียว7นะ พลัง เลขนะพลังโชคพลังเลข2กับ8ตัวประกบอยู่ที่4 5แล้วก็7นะครับ วาสนาพาโชค4อาจารย์ ซัม อาราบี นะ4นะครับ อันนี้ก็ออมสินอันนี้ยุ่งไผ่5 7ไม่เอาแค่นี้นะครับเอาดูแค่นี้เดี๋ยวจะงง เอาแค่ที่เคยออกนี่ มา603นะครับนี่79ดึงเขาดึง4กับ9ก็เข้า79ตัวบนก็เข้า03นะครับนี่ ถ้ามาก็จะเป็น83 84 85นะผมว่านะ นี่เขาดึง5กับ8 7น่าจะไปล่างนี่ ตัวนี้เขาดึง8 2กับ8เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวล่างเนี่ยเขาดึง9กับ4นี่ตัวนี้นี่มาเหมือนกันพลังโชคพลังเลขนี่ เข้า79นะ แต่นี้แยกดึง2ดึง5กับ2ดึง2กับ8เพราะฉะนั้นเลขเด่นสุดน่าจะเป็นเลข8นะครับงวดนี้ของ ลูกทุ่ง กลองยาว นี่คือบทสรุปทั้งเล่มนะครับเขาดึงเด่นที่สุดคือ8นะครับ ตัวรองก็คือ6กับ3เขาดึงเข้ามาเกือบทุกงวดนะ งวดที่ผ่านมาดึงเด่น7นะ ดึงสุด7เข้า79นะ งวดก่อนหน้านั้นดึง6เข้า6 1 7 7 9 7 9นะ7เข้า79ล่าง03ไม่มา งวดนี้8นะ หามาใส่ ถ้ามาล่างผมว่าเป็น83อ่ะ นะอุ้ยขอโทษ ถ้าล่าง83 86แน่ๆผมว่านะถ้า8มาล่างนะ ลองดูนะครับมันเข้า2งวดแล้วนะ นี่79งวดที่ผ่านมา แล้วก็1661งวดก่อนนู้นนะ นี่ ก็น่าคิดนะครับ ผมว่ายังไงก็ติด8ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับผู้จัดทำนะครับ จะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเขาบ้างว่าโอ้มีผู้ติดตามเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่พูดอยู่คนเดียวนะครับนี่คือเลขหน้าปกของ ลูกทุ่งกลองยาวนะครับ อยู่ที่45แล้วก็789ดึงตัวเดียว8นะครับนี่ ตั้งกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณเจ้าของนิตยสาร ลูกทุ่งกลองยาวนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้นำมารีวิวให้กับพี่น้องประชาชนคนทั่วๆไปได้รับชม สำหรับวันนี้แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน และขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ